สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับพี่หน้าพี่จิมยาและพี่ใหม่กันนะคะ วันนี้เนี่ยพวกเราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องนโยบายการเงิน และจะพาทุกคนเนี่ยมาติวข้อสอบเรื่องนโยบายการเงินกันเล็กน้อยนะคะ โดยก่อนที่เราจะไปดูข้อสอบเนี่ยเรามาทำความรู้จักกันก่อนว่านโยบายการเงินเนี่ยหมายถึงอะไรในนโยบายการเงินนะคะ ก็คือมาตรการและแนวทางที่ธนาคารกลางแห่งประเทศเนี่ยใช้ในการควบคุมปริมาณเงินและอัตราดอกเบี้ยในระบบเศรษฐกิจเพื่อให้บรรลุเป้าหมายทางเศรษฐกิจที่สำคัญค่ะ เช่น การรักษาเสถียรภาพทางด้านราคา การส่งเสริมให้มีการจ้างงานเพิ่มขึ้น การรักษาความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ การรักษาดุลยภาพของดุลการชำระเงินระหว่างประเทศ และการกระจายรายได้ที่เป็นธรรมนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูประเภทของนโยบายกันค่ะ โดยนโยบายการเงินเนี่ยจะมี 2 อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือนโยบายการเงินแบบเข้มงวดและผ่อนคลายนั่นเองค่ะ โดยนโยบายทางการเงินแบบเข้มงวดเนี่ยเราจะใช้เครื่องมือทางนโยบายทางการเงินเนี่ยทำให้ปริมาณเงินเนี่ยมีขนาดเล็กลง เพื่อช่วยลดความร้อนแรงทางเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ ส่วนนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายเนี่ยเราจะทำให้ปริมาณเงินเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ โดยเครื่องมือของนโยบายทางการเงินนะคะ การควบคุมทางปฏิบัติหรือโดยทั่วไปเนี่ยจะมีอยู่ 4 อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือ 1. การซื้อขายหลักทรัพย์ อัตรารับซื้อช่วงลด อัตราดอกเบี้ยมาตรฐาน และเงินสดสำรองที่ต้องดำรงไว้นั่นเองค่ะ เรามาดูที่การซื้อขายหลักทรัพย์ก่อนนะคะ ถ้าเราขายหลักทรัพย์ออกไปเนี่ยจะช่วยให้เราดึงเงินออกจะช่วยลดเงินเฟ้อ การที่เราขายพันธบัตรให้ประชาชนหรือว่าธนาคารพาณิชย์นะคะ ก็จะช่วยให้ดึงเงินออกจากระบบทำให้เงินเนี่ยน้อยลงจะช่วยลดความร้อนแรงทางเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ ส่วนถ้าเราซื้อหลักทรัพย์เนี่ยจะทำให้เงินเนี่ยเพิ่มขึ้นในระบบ จะช่วยแก้ไขในปัญหาเงินฝืดนะคะทำให้เอาเงินเข้าระบบได้มากขึ้น จะช่วยให้กระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ อัตรารับซื้อช่วงลดค่ะ โดยถ้ามีการเพิ่มอัตรารับซื้อช่วงลดเนี่ยจะทำให้การกู้ธนาคารกลางเนี่ยแพงขึ้น ธนาคารพาณิชย์เนี่ยมีต้นทุนที่สูงขึ้นทำให้ปล่อยกู้ได้น้อยลงนั่นเองค่ะ ส่วนถ้าลดอัตรารับซื้อช่วงลดเนี่ยธนาคารพาณิชย์กู้จากธนาคารกลางได้ถูกลง ธนาคารพาณิชย์เนี่ยมีต้นทุนการเงินที่ต่ำลงค่ะ จะทำให้ปล่อยกู้ให้ประชาชนและธุรกิจได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ อัตราดอกเบี้ยมาตรฐานนะคะ ถ้าเราเนี่ยมีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยมาตรฐานเนี่ยก็จะช่วยในการชะลอเศรษฐกิจจะช่วยในเรื่องของนโยบายเข้มงวดนะคะทำให้คนเนี่ยไม่อยากกู้เศรษฐกิจจะได้ชะลอลงนั่นเองค่ะ ส่วนถ้าเราลดดอกเบี้ยมาตรฐานนะคะ จะช่วยให้เราเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะว่าทำให้คนที่อยากกู้มากขึ้น กู้ไปลงทุนไปทำสิ่งต่างๆนะคะ เศรษฐกิจก็จะได้ขยายตัวนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ เงินสดสำรองที่ต้องดำรงไว้ โดยถ้านโยบายเข้มงวดเนี่ยจะมีการเพิ่มเงินสดสำรองนั่นเองค่ะทำให้ธนาคารเนี่ยต้องเก็บเงินสดมากขึ้นทำให้ปล่อยกู้ได้น้อยลง ส่วนถ้าผ่อนคลายนะคะ ก็จะมีการลดเงินสดสำรองค่ะ ธนาคารเนี่ยก็จะต้องเก็บเงินสดได้น้อยลง และทำให้ปล่อยกู้ได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ โดยวิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงปริมาณเงินและเครดิตรุนแรงที่สุด มักใช้กับประเทศที่ตลาดการเงินมีพัฒนาการที่ต่ำนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะ กับเนื้อหาของนโยบายทางการเงินค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อสอบกันนะคะ ว่าเขาเนี่ยจะถามอะไรบ้าง โดยคำถามนะคะถามว่าในสภาวะที่เศรษฐกิจถดถอย นักลงทุนชะลอการลงทุน ประชาชนไม่กล้าใช้จ่าย ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยควรเลือกใช้มาตรการใด โดยให้เราเนี่ยสังเกตก่อนนะคะ เขาบอกว่าเศรษฐกิจเนี่ยถดถอย มีการชะลอการลงทุนและประชาชนไม่กล้าจับจ่ายใช้สอย ก็คือเราเนี่ยจะต้องใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายนั่นเองค่ะ เพราะว่านโยบายการเงินแบบผ่อนคลายเนี่ยจะช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้ประชาชนเนี่ยมีการลงทุนใช้สอยมากขึ้นนั่นเองค่ะ โดยมาดูข้อช้อยแรกกันนะคะ A บอกว่ามีการเพิ่มอัตราเงินสดสำรองของธนาคารพาณิชย์นะคะ โดยการเพิ่มเงินสดสำรองเนี่ยยังไม่ใช่นะคะ เราจะต้องลดเงินสดสำรองนั่นเอง เพราะว่าถ้าเป็นแบบผ่อนคลายเนี่ยต้องลดเงินสดสำรองทำให้ปล่อยเงินกู้ได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อ B นะคะขายพันธบัตรรัฐบาลออกสู่ตลาด ข้อนี้ก็ยังไม่ใช่นะคะ เพราะว่าหากเป็นนโยบายแบบผ่อนคลายที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย เราจะต้องซื้อพันธบัตรคืนจากประชาชนนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะทำให้เงินเนี่ยนำเข้าระบบทำให้เงินเนี่ยเยอะขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ ควบคุมการปล่อยสินเชื่ออย่างเข้มงวด ข้อนี้ก็ยังไม่ใช่นะคะ เพราะว่าหากเป็นนโยบายทางการเงินแบบผ่อนคลายเนี่ย เราจะต้องมีการปล่อยสินเชื่อนะคะ เพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยกู้เงินและช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจมากขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ D เพิ่มอัตราดอกเบี้ยมาตรฐาน ข้อนี้ก็ยังไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยหากเพิ่มอัตราดอกเบี้ยมาตรฐานทำให้ประชาชนเนี่ยไม่อยากจะกู้เงินมากขึ้นทำให้เศรษฐกิจเนี่ยถดถอยลงยิ่งกว่าเดิมนั่นเองค่ะคำตอบก็คือข้อ E นั่นเองค่ะ เพราะว่าลดอัตราดอกเบี้ยมาตรฐานทำให้ผู้คนเนี่ยอยากจะกู้มากขึ้นนะคะ โดยไม่ว่าจะกู้ไปลงทุนหรือว่ากู้ไปใช้จ่ายนะคะ ก็จะช่วยให้เศรษฐกิจเนี่ยขยายตัว ช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ประชาชนเนี่ยลงทุนแล้วก็ทำให้ประชาชนออกไปใช้จ่ายได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเนื้อหาและข้อสอบเกี่ยวกับเรื่องนโยบายการเงินหวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับความรู้ไปใช้ต่อยอดในอนาคตนะคะ